ถ้าวันที่ที่จดทะเบียนสมรสกับแฟนจดในปีที่แล้ว และแฟนเรานะคะไม่มีรายได้ ตัวเรานะคะมีรายได้ เราสามารถนำแฟนมาลดหย่อนเสียภาษีได้ค่ะ ลดหย่อนได้เป็นจำนวนเงินถึง 60,000 บาทค่ะ แต่สำคัญว่าต้องมีจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นนะคะ แล้วจะต้องจดภายในปีที่ผ่านมาคือปีที่มีรายได้ อันนี้ใครงงนะคะ ถามครูมาได้นะคะ แต่ถ้าไม่งงครูจะไปต่อแล้วนะคะ แล้วสมมติว่า ปีที่แล้วไม่ได้จดค่ะครู บอกตรงๆ มารู้ก็เพราะครูบอกนะคะ แล้วภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยหนูตัดสินใจว่าหนูจะไปจด เพราะว่าแฟนไม่มีรายได้นะคะ แฟนผมไม่มีรายได้ครับครู ผมตัดสินใจแล้วผมจะไปจดทะเบียนสมรส เพราะว่าแฟนตกงานในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ จดทะเบียนสมรสกันแล้วแต่ไม่มีรายได้นะคะ ให้ดูเกณฑ์อีกข้อหนึ่ง ครูจะให้เทคนิคไว้นะคะ ถ้ารายได้ที่เกิดขึ้นของคู่สมรสคนใดคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วปีนี้ตัดสินใจไปสมรสก็คือไปจดทะเบียนสมรสกับแฟนที่เขต เราสามารถนำแฟนมาลดหย่อนเสียภาษีได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องเป็นเงินได้ที่เกิดขึ้นประจำปี 2564 นี้นะคะ ฉะนั้นใครที่กำลังยื่นเสียภาษีครึ่งปี ต่อจากภาษีประจำปี ครึ่งปีความหมายคือมีรายได้เกิดขึ้นปีนี้ ขายของออนไลน์ มีสินค้ามี product ตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ รายได้ครึ่งปีจะต้องยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีด้วยนะคะ หนูพวกหนูหนูพวกผมผมจะต้องพาแฟนไปจดทะเบียนสมรสให้ทันเวลาก่อนที่จะยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีค่ะ แล้วสามารถนำแฟนมาลดหย่อนเสียภาษีได้ค่ะ เป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทสำหรับครึ่งปีนะคะ แล้วสำหรับเต็มปีลดได้ถึง 60,000 บาทสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นประจำปี 2564 นะคะ ใครฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวตามไปถามคำถามครูได้นะคะ ฉะนั้นนะคะสรุปไว้แบบนี้นะคะว่า เรานะคะ มีแฟนนะคะ แต่งงานแล้ว จดทะเบียนสมรสแล้ว มีประโยชน์ดีหรือไม่นะคะ ในแง่ของภาษีดีค่ะ สามารถนำแฟนที่เราจดทะเบียนสมรสนะคะ มาลดหย่อนเสียภาษีได้ค่ะ ลดหย่อนได้ถึง 60,000 บาท